ครับ วันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตราคาบิตคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันนะครับผม บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย Ethereum หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสองจุดสี่แปด Bitkub สี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม บี ซี เอช สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดห้าสาม ครับวันนี้ตลาดก็เขียวขจีนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะไปดูข่าวกันนิดหน่อยนะครับ บี เอ็น บี แปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหก เอ็กซ์ แอล เอ็ม ยี่ สองจุดแปดเก้า เอ ดี เอ เก้าจุดหก แวน หกจุดสองห้า โอ เอ็ม จี สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง ซิล ศูนย์จุดหก เอส เอ็น ที ศูนย์จุดเจ็ดสาม ซี วี ซี สองห้าหก แอล ไอ เอ็น เค หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดสามหนึ่ง ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสองเจ็ด แซด อาร์ เอ็กซ์ หกจุดสี่สอง เค เอ็น ซี สิบเจ็ดจุดห้าสอง เอ บี ที สองจุดแปดหก มานา สิบสองจุดสี่หก ซี ที เอ็กซ์ ซี ห้าจุดหนึ่ง ซิก ศูนย์จุดแปด เจฟิน หกจุดสามเก้า พาว สี่จุดห้า ล็อกคอย สองจุดสอง ที อาร์ เอ็กซ์ สี่จุดสี่ห้า ดี เอ ไอ สามสิบสี่จุดสี่สี่ ยู เอส ดี ซี สามสิบสี่จุดสี่เจ็ด บี ยู เอส ดี สามสิบสี่จุดห้าสาม บี เอ ที หกจุดสองสาม เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าจุดเจ็ดแปด อี เอ็น เจ เก้าจุดสองห้า บี เอ เอ็น ดี สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันแปดจุดห้า เค เอส เอ็ม แปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ดี โอ ที หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เอ็น อี เอ อาร์ สี่สิบสี่จุดเก้าสอง เอส ซี อาร์ ที สิบเอ็ดจุดแปดเก้า จี แอล เอ็ม ห้าจุดเก้าเก้า วาย เอฟ ไอ สองแสนหกพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดแปด ยู เอ็น ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสอง เอ เอ วี อี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดศูนย์สี่ เอ แอล พี เอช เอ สี่จุดศูนย์ห้า โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสองจุดศูนย์ห้า เอส เอ็น เอ็กซ์ หกสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด เอส เอ เอ็น ดี สิบสี่จุดสองสอง บี เอ แอล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสอง ซี อาร์ วี ยี่สิบสามจุดหนึ่งสี่ จี อาร์ ที สามจุดหกสอง มาทิก ยี่สิบสองจุดสามสี่ เอ เอ็กซ์ เอส หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์หก ซูชิ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ไอ แอล วี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่สี่ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบสามจุดสองหก ดี วาย ดี เอ็กซ์ หกสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง อี เอ็น เอส สองร้อยแปดสิบจุดหกสาม กาล่า ศูนย์จุดแปดสี่ จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าแปด แอล วาย เอ็กซ์ อี สามร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์แปด ซี เอช แซด สองจุดสี่เก้า จี เอฟ สองจุดศูนย์หนึ่ง โซ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด เอ วี เอ เอ็กซ์ สี่ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า เอฟ ที เอ็ม เก้าจุดเจ็ดเก้า ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง เอ พี อี เจ็ดสิบห้า เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุด เจ็ดหนึ่ง แอล อาร์ ซี เจ็ดจุดแปดสอง เอ แอล จี โอ สี่จุดสองสอง ซี อี แอล โอ สิบสี่จุดแปดแปด เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบห้าจุดแปด จี เอ แอล สี่สิบสามจุดแปด โอ พี สี่สิบหกจุดศูนย์สี่ อะตอม สามร้อยห้าจุดหกเจ็ด แอล ดี โอ หกสิบสี่จุดแปดหนึ่ง เอส ที จี สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ เอ เอ็กซ์ แอล สิบสี่จุดสี่แปด เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู สิบแปดจุดแปดหก เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยห้าจุดห้าสี่ เอช เอฟ ที สิบสองจุดแปดเจ็ด เอ อาร์ บี สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด แอล คิว ที วาย สามสิบเจ็ด สามสิบเอ็ดจุดสองเก้า พี อี อาร์ พี สิบห้าจุดหกแปด ไอ ดี สิบจุดเจ็ด ราคาเหรียญในกระดานเทรด Bitkub ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูแวะดูข่าวบ้างนิดหน่อยครับผม มาสเตอร์การ์ดเตรียมยื่นจดทะเบียน เครื่องหมายการค้า เพื่อในเพื่อใช้ในการพัฒนาแอปคริปโตตัวใหม่ ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลก ยื่นขอใบอนุญาตเปิดให้บริการดูแลรับฝากคริปโต ชาวเน็ตหัวร้อน โพสต์บนโพสต์บ่นบนทวิตเตอร์หลังถูกแฮ็กครั้งแรกสูญเงินกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท ยักษ์ใหญ่ด้านการเงินประกาศสนับสนุนเงินทุนให้เว็บเทรด อี ดี เอ็กซ์ เอ็ม เปิดตัวในสหรัฐ ราคาบิทคอยน์พุ่งทะยานแตะ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรง หลังประกาศหลังประกาศสนับสนุนเว็บเทรดแห่งใหม่ ทนายความของอีลอน มัสก์ถอนตัวอย่างไรอย่างไรอย่างไร้สาเหตุหลังร่วมฟ้องร้องกับทีมได้เพียงหนึ่งวันมันเกิดอะไรขึ้น ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ มาอัปเดตราคาบิทคอยน์ในกระดานเทรดของ Bitkub กันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับผม